โทรหาแน่เด้อ จำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารออ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำ อยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้ สวัสดีค่ะ เซลโบวี่คูโบต้าบ้านดุงนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเลยค่ะ วันนี้โบจะพาลูกค้านะคะ มาชมรถ L40 มือ 2 กันนะคะค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยจ้า ค่ะนี่ก็จะเป็นโซนรถ L40 มือ 2 นะคะค่ะ มีให้เลือกอยู่หลายคันเลยนะคะจ้า ถ้าเป็นรถ L40 มือ 2 นะคะ จะดาวอยู่ที่30,000 บาทเท่านั้นจ้าค่ะ โปรโมชั่นสำหรับ 2-3 วันนี้นะคะ จะดาวอยู่ที่ 30,000 บาทเท่านั้นจ้าค่ะ สามารถผ่อนได้ 6 ปีนะคะ รถรุ่นนี้จ้ะ ตกปีละ 80,000 กว่าบาทค่ะ แล้วก็จะมีงวดย่อยอีกเดือนละ 2,000 นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ จะมีใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผาน1ตัวค่ะจ้ะอันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆอยู่นะคะ ที่ยังไม่ทำสียังไม่เก็บรายละเอียดอะไรเลย ก่อนส่งให้ลูกค้าคนใหม่นะคะ เราจะนำรถไปตรวจเช็ค 200 จุด แล้วก็ปรับสภาพทำสีให้ลูกค้านะคะค่ะ ลูกค้าจะไม่ได้ไปสภาพนี้นะคะ ค่ะ รีบโทรเข้ามาจับจองกันนะคะ ก่อนที่โปรโมชั่นช่วยดาวน์รถมือสองจะหมดนะคะค่ะ รีบๆกันเลยจ้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถL40 มือ 2 ของเรานะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นรถ L40 มือ 2 รุ่นนี้นะคะ ค่ะ เอกสารในการยื่นเรื่องก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน คนซื้อคนค้ำแล้วก็เบอร์โทรศัพท์คนซื้อคนค้ำเท่านั้นจ้าค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 061-029-1919 จ้า งั้นคลิปนี้โบก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย